ปกติหวีแล้วมันจะแตกไปเองใช่ไหมคะ
ใช่
ขอตัดความยาวออกก่อนนะ สีทองมันก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวแต่งทรงเอาอีกทีนึงนะ อันนี้ลูกค้าจะฟอกสีผมค่ะ แต่ว่าลูกค้าทำสีเข้มมา ถ้าตรงปลายไม่หลุดก็ต้องทำเป็นโทนสีน้ำตาลหม่นเข้มเพื่อ drop ตรงโคนเนี้ย เพราะว่าตรงโคนเนี้ยเป็นผมใหม่เนาะ มันฟอกมามันจะสว่าง ส่วนตรงเนี้ยมันจะไม่หลุด มันจะมีความอมส้มอยู่ ฟอกมากี่รอบอะคะ
สอง
โอ้3รอบเลยเหรอ ขอฟอกดูก่อนว่าถ้าสมมุติว่าสีเข้มเนี่ยมันไม่หลุดเนาะ อาจจะไม่ได้ตักไฮไลท์รอบนี้อาจจะลงสีอาฟอก แล้วก็ลงสีปรับพื้นให้สี fade ออกมามีความนวล smooth เท่ากันก่อน แล้วรอบหน้าอาจจะมาตักไฮไลท์ แต่ถ้าฟอกออกมาแล้วสีเข้มที่ลูกค้าทำมามันหลุดเนี่ย เราอาจจะจับไฮไลท์ขึ้นมาได้เลยผสมผงฟอกเดี๋ยวลงโคนแล้วก็ reshape ผม ลงซ้ำให้มันทั่วกันหมดทุกเส้น เพราะว่าลงแนวนอนบางทีมันยังไม่ทั่ว เราต้องมาเช็คลงแนวตั้งอีกรอบนึงแรกคือเราเว้นโคนไว้ฟอกทีหลัง เพราะว่าถ้าฟอกนานเดี๋ยวลูกค้าจะแสบ ขั้นตอนต่อไปของเคสนี้ก็คือลงสีจะเป็นโซน ash ช็อกโกแลตหม่น เพราะว่าพื้นลูกค้าทำสีเข้มมาแล้วฟอกไม่ค่อยออก ก็แค่เหมือนปรับพื้นให้สว่างขึ้น เพื่อให้เป็นน้ำตาลสว่างขึ้น เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าไม่ชอบที่มันเป็นสีดำต่อให้เราฟอกไปอีกอะมันก็จะไม่ออกไปมากกว่านี้แล้ว